ลัดขั้นตอนเลยดีกว่าไอ้ขั้นตอนไปซื้อหมูเราไม่ต้องถ่าย ขั้นตอนการผสมก็ไม่ต้องถ่าย ถ่ายตอนทำเลยดีกว่า เพราะหมูก็แค่ผสมแครอทวุ้นเส้น ขยำไม่เข้ากันแค่นั้นเอง ผักก็ไปลวกแค่นั้นเอง เดี๋ยวรอดูวิธีการทำแล้วตอนกินดีกว่าอร่อยไหม หยิบหมูพอดีคำแล้วผัก ผักกาดใช่ไหมเนี่ย ที่ต้มแล้วอ่ะเอามาหมุน
ผักกาด
โรอ่ะฮะ แค่นี้แล้วมีการตัดด้วยอืมแล้วก็วางในภาชนะ ซึ้งมากซึ้งน้อยก็แล้วแต่นะ เชฟโรด เชฟไม่ได้ตั้งใจตั้งใจ เพราะไม่มีใครทำเป็น
ทำครั้งแรก
ทำครั้งแรก โอเค มันอร่อยดีน้ำจิ้ม
แบบทำครั้งแรกก็บุฟเฟ่หมูเลยอ่ะไม่รู้จะสุกง่ายหรือเปล่า
เฮ้ยดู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 มันจะปานีตอยู่นะ เชฟอะดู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 อ่าฮะอ่าฮะลูกแรกผ่านไป ลูกสองลูกสามค่อยๆผ่านไปหนึ่งอย่างภาคภูมิใจ เปิดหม้อมาดูหมูไม่สุก
หยิบปัญหา
มันมีชื่อว่าอะไร
สุกี้โร
สุกี้โรถ้าทำสุกี้ธรรมดาเนี่ยมันง่ายไปใช่ไหม
นั่นแล้ว
โอเค เราก็ไม่ขัดซะด้วย จัดไป รอกินอย่างเดียว งานนี้
มันต้องกินอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน
ไม่ต้องเอาน้ำใส่อันนี้มันถึงเป็น
เอาที่ไฟกลางๆนะครับขอแนะนำหน่อย
ถูกแล้ว
ว้า
เอาให้อีกสักหน่อยก็ได้
วสุกี้โร
ผ่าเลยเนี่ย
เรียบร้อย
เอาไปกินเลย
พร้อมเสิร์ฟครับผม
แล้วก็เด็กอยากกินก็มาหยิบแบ่งเอา
เฮ้ย เหมือนติ่มซำเลยเฮ้ยเฮ้ย
จะยากอะไร
เดี๋ยวลองไปกินดูครับผมว่าอร่อยหรือเปล่านะ เอาละครับผม เรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับสุกี้โรนะ เดี๋ยวจะลองชิมดูดูควันฉุยๆเลยนะครับ กับเชฟโรดนะที่ได้ทำให้เราได้ลองรับประทานนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มอะไรก็อร่อยนะครับ อันนี้เลือกเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ ไม่ใช่ซีฟู้ดแต่น้ำจิ้มซุกี้นะครับผม เนี่ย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 นะครับ เดี๋ยวลองชิมนะ ครั้งแรกสำหรับการได้ลองชิมซุกี้โร จะอร่อยไม่อร่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับการหมักหมูนะครับ แล้วก็การ ทำน้ำจิ้มนะ สำหรับการทำครั้งแรกดูสิ ถือว่าไม่เก๊นะครับสำหรับการทำครั้งแรกนะครับ เนี่ย ที่อื่นอาจจะใส่เห็ดเข็มทองด้วยอะไรประมาณนี้เราไม่อยากเหมือนใคร เพราะที่บ้านเราไม่มีเห็ดนะครับ ใช้ได้ครับลองทำกินกันดูครับ หาสูตรได้จาก YouTube Google อะไรลองดูครับ บ๊ายบาย